โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ไมกี้โทรศัพท์นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนลง mod PCX 150ครับผมทรง แว้นๆเลย ข้างในนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ลิงก์นะครับอยู่ด้านล่าง description ให้ทุกคนเข้ามาแล้วดาวน์โหลดเลย โอเคดาวน์โหลด ไฟล์นิดเดียวนะฮะ จากนั้นให้เข้าไปที่ไฟล์ที่เรา โหลดมานี่ของผมคือนี่แล้วก็แตกไฟล์ อยู่นี่ปึ๊บนี่มันก็จะมีให้ทำตามอยู่ ปึ๊บคัดลอก PCX อะไร ต่อไปนะครับผมให้ทุกคนเปิดOpenIV นะครับผม ปึ๊บเข้าไปเลย โอเค ปึ๊บดูว่าเขาให้ไปที่ไหนนะครับผม ฮะ ไปที่ mod อัปเดต 64 แล้วก็อันนี้นะครับผมแล้วก็ สักครู่ไหน มาสร้างเปิด edit mode ก่อนนะลืมเปิด edit mode คลิกขวา new folder ดูว่ามันตั้งชื่อว่าอะไร PCX PCX โอเค ปึ๊บแล้วก็เอาไฟล์ลากมาใส่ โอเค ต่อไป ก็บอกให้ไปที่ GTA อัปเดต 64 ใช่ไหมอ๋ออันนี้อันล่าง แล้วก็ ไปที่ Common Data หา DLC นี่ครับ DLC list เปิด edit โอเคอันนี้เขาก็ให้คำสั่งมานะ คำสั่งตัวนี้ นี่ก๊อปมา ปึ๊บมาเปิด นี่ enter วางจบ เรียบร้อยครับ นี่คือการ ลงมอนเสร็จแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับผม โอเคกันเจอกัน โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยว ก็เสกรถเลย นี่ไปพอน ปุ๊บพิมพ์ว่า PCX ว่า PCX นี่นะฮะ PCX ของเราก็ออกมาแล้วดูทะเบียนดูทะเบียน กรุงเทพมหานครด้วย เยียดลู เยทอกคุง เขาหล่อเลยเขาหล่อเลย เย็ดลูฟังเสียงฟังเสียง แรงเกินเอาแรงเกิน โอ้โห โคตรแรงโคตรแรง ล้มอย่าง โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปละจุ๊บะ